ผมอยากเล่น jayce อ่ะมันแย่ <coughs> หยิบ jayce ไปละถึง ฝั่งมันเป็นตัวบาง Dark Harvest ต้องเข้าจังหวะนี้ เดี๋ยวผมจะว่าจะเล่นแต่ Dark Harvest ละเซิร์ฟชั้นตีนี่ สุดจะทน เพลเยอร์แกล้งจุบๆให้นะขอบคุณครับสวัสดี ภาพผมมันดูสว่างสว่างเหรอ มันดูคลิปเองเหรอ มันดูโคตรสว่างเลย อ๋อสว่างเพราะว่ามึงเปลี่ยนนี่เองไอ้สัตว์ มันกลายเป็นอะไรแล้วเนี่ย อะไรใคร เช็ค What the fuck มีคนจริงด้วย มันอยู่ได้ไงอ่ะมันอยู่ทำไม ได้ดักเข้าเป็นหนึ่งสแต็กโคตรคุ้ม ตัวที่สองอืม
I hope this world survives. I like Hello, little spirit.
กลับมาไทยยังยังเลยฮะ ขอเล่นเซลเซลเทสงครามกัน อ่ะห้องไวจัดอ่ะ สวัสดีครับท่านสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ อ๋อ เอ้ยลูกพี่ลูกพี่ เราตายกันหมด เราได้บอยกราฟมาตัวหนึ่งเหรอเอ้ยมันได้บอยกราฟไปตัวหนึ่ง โอเคอยู่ อืม อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง one shot ละ ง่ายเนาะ
I am the best.
ไปช่วยร่างกัน ยืนอย่างนั้นมึง จะตาขาดไล่สัตว์ เออ โอ้ยไม่อัพพอดีตายไหมเนี่ยเหลือเก้าจบละ ชมไม่ได้เลยอ่ะชมปุ๊บลงไปนอนเลยเพราะทำไมวะ เล่นงงก็ยอมทุกห้านาทีนี่ฝั่งฝั่งนี้คือฝั่งนี้ไม่ยอมแต่ว่าบอกให้ฝั่งนู้นยอมแทน สลับกันว่าแบบ พอฝั่งเราแพ้มันก็จะบอกให้กดยอมพอเราฝั่งชนะก็บอกให้ฝั่งนู้นกดยอมไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่มัน หรือว่ามันคือพวกบริหารเวลาเป็นอะ ทุกนาทีมีค่า ตามขาไอ้เหี้ย โดนอีก หมา ปบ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 เงียบ solo queue เวงเวงให้นั่นเวง ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ผลไม้เหรอ อยากได้จังเมื่อวาน stream บินหรือลง stream ลง stream ลง stream โอ้ยไอ้เหี้ยมันมัน ตายละมาละเพื่อน ฮะเออสี่ โคตรเกี่ยวโคตรกาก โซอี้มันแบบกด E แล้วมันไม่ใช่มันค้างอะมันกดแฟดไม่ได้อะถ้าไม่กด E แล้วมันกดแฟดได้นี่เมื่อกี้รอดอยู่ จริงจัด solo queue ผมเพิ่งผมเพิ่งเห็นหมาผมมันสกอร์สิบห้าแต่ว่ามัน ซี เอส อยู่ห้าสิบ มันมันขี้ร้าดอะผมว่ามันขี้ร้าดเฉยๆเว้ยมันไม่ได้อะไรหรอก ไม่ตายเพื่อนเลือดเหลือหนึ่ง
All you have to do next is forget.
เดี๋ยวโดนเบียดเล่นมิเลนด้วย โลโลคิว ฮ่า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 ไอ้เหี้ยกูมี เพื่อนเราโยนไม่อะไร เนี่ยเซิร์ฟเพียนี่ต้องเล่นด้วยเล่นด้วยสมองที่ ว่างเปล่าอยู่แล้ว สิบเก้าทีสิบเก้าทีได้เข้าไปสิบเก้าอ่ะเยอะปะ <laughs> รอให้รอ skill ให้ โอ้ตายแล้วไอ้สัตว์ รอดว่ะ อีอ้าว เฮ้ยมึงไม่ skill วะ ตามมันเพื่อน โอ้กูตายอีกแล้วไอ้สัตว์ โอ้ทีม โอ้ทีม มันพาโยนะ แม่งกับการที่นี่มันพาโยน อืม ที่แบบ อยู่ๆมันจับคน challenger แบบปรับ Elo ลงไปเล่นมัสลงไปเล่น Iron ใหม่ครับโคตรเซ็งเลย บางคนมันก็ได้ re-rank แต่บางคนไม่ต้องเล่นใหม่ไอ้เหี้ยโคตรขำไอ้เหี้ยเนี่ยมันไม่ไม่อยาก skill ว่ะ โอ้ทีม เออ หลบหลบพ้นหลบไม่พ้นหลบไม่พ้นหลบพ้นอยู่ เหี้ยผิว โดนทิ้งไอ้เหี้ย ผมไม่โดนวะ ตรงนี้ จัด มึงโดนกูละ มึงโดนกูละไอ้เหี้ยกู auto attack สองทีพอ มึงใครเนี่ย ผมเอาโปรเตอร์เบลไปยิงให้แม่งเกาะแตกเลยอะกูว่าหลับตรงนี้สัตว์แล้วมันก็ตายซะ ไม่โหไม่โดน มันว่ะ เซิร์ฟบ้าเลยวะ ดาร์คเวทนำ ไม่มี <laughs> สามสิบนาทีดาร์คเวทผมเกินเวลาด้วยซ้ำไอ้เหี้ย